การเลือกตั้งนันยกอบจและสอ,อบจผ่านพ้นไปครับสำหรับพักเพื่อไทยแพรทองทานชินวัตรหัวหน้าพักเพื่อไทยได้เข้าประชุมพักเมื่อวานนี้ได้กากำชับให้สรุปบทเรียนจังหวัดต่างๆที่ได้รับชัยชนะและจังหวัดที่ไม่ได้รับชัยชนะจัดมาเพื่อจะพบกับหัวหน้าพักสรุปบทเรียน วิจารณ์และวิจารณ์ตนเองอะไรทำนองนั้นครับผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริมเพราะว่ามันมีแพ้มันมีชนะปะพลกันไปแต่สรุปรวมความแล้วพักเพื่อไทยได้รับการเลือกจากพี่น้องประชาชนมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับรวมตั้งแต่อุดรธานีจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดอื่นในก่อนหน้าวันที่หนึ่งกุมภา ประชาชนก็เลือกพรรคเพื่อไทยมามากการเลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาก็ชนะมาส่ง16ก็ได้10จังหวัดนะครับถือว่าเป็นชัยชนะที่สวยงามประการหนึ่งก็เกิดจากความสมานสามัคคีของพรรคเพื่อไทยด้วยการนำของแพทองทานชินวัตรและผู้ช่วยหาเสียงด็ตอร์ทักษิณชินวัตรครับที่ ไปปราศัยหาเสียงในเขตต่างๆจังหวัดต่างๆนำชัยชนะมาสู่พัรคเพื่อไทยต้องขอ,อกราบขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนที่ลงคะแนนเสียงนะครับแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่อกหักบางทีเป็นนักวิชาเกินเป็นผู้สื่อข่าวพยายามจะเตาข่าวพยายามจะปั้นบอกว่าเห็นไหมล่ะการเลือกตั้งครั้งนี้นะทักษิณชินวัตรสินน้นมนขังไปแล้ว พูดพูดแบบอคตินะครับพูดแบบคนที่ไม่พอใจในชัยชนะของตนเองเพราะมีบางพักบางพักนะครับจับพัดจับผูได้ที่นั่งเดียวทั่วประเทศนะครับน่าเห็นใจทักษิณชินวัตรหรือดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพักเพื่อไทยท่านจากบ้านจากเมืองถูกรัฐประหารไปรอยู่ต่างประเทศถึง17เกือบ20ปีครับกลับมาที่น้องประชาชน ยังต้อนรับอยู่เสมอผมถือว่าดร,รทักษินเป็นพลังสำคัญที่ผลักดันให้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งนายกอบจและสอบจที่ผ่านมาอย่างมีระย,ยะสำคัญในทางการเมืองครับเพราะว่าทักษินนั้นคือดาวเลิกดาวเลิกเี่กคือเป็นดาวที่ส่องสว่างได้ตัวเองครับผมเขียนกรอนสั้นๆเพื่อให้ทุกคนจําได้ว่าทักษินคือดาวเลิก เบิกสว่างด้วยตัวเองผลงานเหมือนบทเพลงที่ขับกล่อมมายาวนานคนรักและชื่นชมมากอุดมมหาศาลเปรียบดอกไม้ที่ผลิบานกลางสายทานประชาธิปไตยครับสรุปบทเรียนเพื่อเตรียมตัวในการที่จะรับศึกเลือกตั้งในปี2570ที่จะถึงนี้ครับขอกราบขอประคุณนะครับแพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาสครับ ขอบคุณครับ